ในการใช้ภายในอาคารครับ เอ๊ะว่าแต่เราจะทราบได้อย่างไรครับ ว่าเราควรจะปั๊มหัวใจหรือไม่
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องของเรานะคะมีระบบ Heart Rate Sensor ค่ะ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้นะคะจะเป็นการวัดชีพจรแบบ Real Time ค่ะ โดยเราจะวัดชีพจรนะคะ แล้วก็จะส่งข้อมูลไปประมวลผลค่ะ พอประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ ก็จะสั่งการปั๊มหัวใจค่ะ หากผู้ป่วยนะคะมีสัญญาณชีพจรกลับมาเนี่ย เครื่องของเราก็จะหยุดทำงานทันทีเลยค่ะ
อีกทั้งนะครับเครื่องของเรายังมีระบบ จี พี เอส นะครับ ที่จะส่งข้อมูลไปยังหน่วยหน่วยกู้ชีพ เพื่อความรวดเร็วอ่ะเพื่อความรวดเร็วในการรักษาครับ
เอ๊ะว่าแต่การใช้ประโยชน์และต่อยอดเชิงพาณิชย์ของเราคืออะไรบ้างเหรอคะ
เครื่องของเรานะครับ สามารถนำไปติดตั้งตามที่สาธารณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมชน สวนสาธารณะห้างสรรพสินค้า และเรานะครับยังสามารถต่อยอดสู่ อ่าธุรกิจนะครับ หรือว่าอุตสาหกรรมทางการแพทย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือกับเอกชน การขยายตลาดภายในประเทศครับ
อีกทั้งนะคะเราได้มีการนำไม้ถูพื้นนะคะ เก่ามา reuse ใช้ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับ บี ซี จี Model นะคะ ในตัว C ค่ะ Circular Economy ค่ะและได้มีการ
เหลือเวลาสามสิบวินาที
และได้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ หรือว่า เอส ดี จี ค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะ Good Health and Well-being ค่ะ โดยเป็นการส่งเสริมความเท่าเทียมนะคะ ในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานค่ะ ในทุกเพศทุกวัยค่ะ เพราะทุกชีวิตมีค่า ความปลอดภัยจึงไม่ควรเป็นเรื่องไกลตัว พวกเราขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เครื่องที่อยู่ข้างหลังเรานะครับ เป็นตัวปั๊มหัวใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้มีไว้ทำอะไร
คือตัวนี้ค่ะจะมีไว้เป็นการช่วยช่วยเคลื่อนที่เครื่องปั๊มหัวใจค่ะ ไปยังผู้ประสบเหตุค่ะ เพิ่มความรวดเร็วในการไปหาผู้ป่วยค่ะ
ขับเคลื่อนลาก ใช่ลากถูหรือยังไงครับไม่เห็นมีการสาธิตเลยว่ามันขับเคลื่อนยังไงเครื่องตัวนี้
คือตัวนี้ค่ะมันจะมีเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะขับเคลื่อนในตัวเองค่ะ แล้วก็เราจะขึ้นไปนั่งบนนี้ค่ะ
แล้ว มันมีคุณสมบัติพิเศษยังไงครับ เราเล็กๆตัวอื่นก็ได้ครับแล้วตัวนี้เราทำมาเพื่ออะไร
คือตัวนี้ค่ะทำมาเพื่อปัจจัยคือต้องการที่จะให้เครื่องปั๊มหัวใจของเราอะค่ะเคลื่อนที่ไปยังผู้ประสบเหตุให้ได้รวดเร็วที่สุดค่ะ เพื่อจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยเหลือของผู้ป่วยค่ะ
ครับอยากเห็นมันเคลื่อนที่เคลื่อนที่ยังไง
คือคือตอนนี้ค่ะเรายังไม่ได้ต่อต่อไฟเข้าไปเข้าไปตรงนี้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่จำกัดก็เลยยังไม่ได้ต่อไฟเข้าไปตรงนี้ค่ะ
จำกัดหมายความว่ายังไงครับไม่ได้ตอบ อยากเห็นมันเคลื่อนที่เพราะว่าหัวใจมันเครื่องสกูตเตอร์เนี่ยครับเพราะว่าสกูตเตอร์ หัวใจหลักเลยเครื่องปั๊มโอเคพอเข้าใจได้แต่นี้เราขับเคลื่อนไม่ได้ นักเรียนจะมีวิธีการอธิบายยังไงครับว่าเครื่องตัวนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษสำหรับสกูตเตอร์ตัวนี้อะไร นักศึกษาบอกว่ามันไม่มีพื้นที่คืออยากเห็นมันเคลื่อนที่
คือตอนนี้ใช่ไหมครับคือมอเตอร์ครับมันล็อกไว้อยู่ครับล็อกล็อกล็อกล้อ
อ๋อ
ล้อหน้ามัน
อ๋อ
มัน มันขยับไม่ได้ครับ มันต้องต่อต่อไฟ
พอตกต่อไฟ แล้วมันขับเคลื่อนด้วยอะไรครับ